สวัสดีครับ ผมต้น Conrad Time ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Rolex ครับ พูดถึงสิ่งที่ตลาดให้มูลค่ามากเกินไปครับ อย่างแรกครับมาดูอย่างแรกกัน สิ่งแรกที่ตลาดให้มูลค่ามากเกินไปเนี่ยก็คือการ์ดตัวนี้แหละครับ การ์ดตัวนี้มีมูลค่าสูงถึง 25,000 ถึง 200,000 ในแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์นะครับ ซึ่งมูลค่าถือว่าสูงมากจริง ๆ นอกจากนั้นแล้วรหัสตรงนี้นะ serial เนี่ยสามารถดูได้ที่ตัวเรือนด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น 6 นาฬิกา หรือว่าจะเป็นข้างใน สิ่งต่อมาจะเป็นสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ตรงตัวเรือนเนี่ยตอนออกมาจากศูนย์ใหม่ๆเนี่ยจริงๆไม่มีมูลค่าเลยครับ แต่ว่ามูลค่าในตลาดอะสูงถึง 10,000 บาทเลยสติกเกอร์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้พิเศษไปกว่าฟิล์มเลยเผลอๆติดฟิล์มมีความคุ้มค่ามากกว่า เพราะว่าฟิล์มสามารถ protect ตัวนาฬิกาได้ แต่ว่าสติกเกอร์เนี่ยไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วไปติดฟิล์ม 7,000 บาทอาจจะมีมูลค่าคุ้มค่ามากกว่าในกรณีที่เก็บสะสมนะครับ ตัว tag และ coil ครับ ตัว tag และ coil เนี่ยไม่ได้มีมูลค่าต่อตัวเรือนเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลย นอกจาก tag ขาว tag ขาวจะมีเรียวนิดนึง แต่ไม่ได้เป็นตัวจำเป็นหรือมีมูลค่าสูงนะครับ ตัวนี้จะขายที่ 3,000 บาทอยู่ที่ตลาดนะครับ กล่อง Rolex เนี่ยราคาสูงถือว่าสูงมากเลยนะครับ ในตลาดเนี่ยกล่อง Rolex พร้อมกล่องนอกเนี่ยจะอยู่ที่เกือบ 10,000 บาทเลยนะครับกล่องนี้ เพราะงั้นแล้วเนี่ยกล่องก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาของนาฬิกาเนี่ยสูงขึ้นเช่นกัน ดังนั้นแปลว่าการที่ตัวเรือนเนี่ยขาดอุปกรณ์ดังที่ผมได้พูดมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าทำให้นาฬิกาเป็นของปลอมเลย เพราะว่าในมูลค่าของนาฬิกาจริงๆอยู่ที่ตัวนาฬิกาครับสามารถตรวจสอบได้หมดว่ามันแท้หรือไม่จากตัวนาฬิกาของมันเอง เพราะฉะนั้นแล้ววันผมคาดหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ของนาฬิกา แล้วก็สามารถเอาไปตัดสินใจในการซื้อนาฬิกาในอนาคตได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวก่อน หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนาฬิกา Rolex Patek AP สามารถติดตามเราได้นะครับ เข้ามาทุกอาทิตย์เลย วันนี้ผมต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ